มาดูเรื่องของผลสำเร็จจากโครงการทหารพันธุ์ดีกันหน่อยนะคะ ซึ่งนะคะบุคลากรของสังกัดมทบ 29 จังหวัดสกลนครค่ะ เขาก็ได้นำประสบการณ์ความรู้นะคะที่มีอยู่เขาก็มาทำเป็นสวนในชื่อของตัวเอง ที่ชื่อว่าสวนชลยานะคะ ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วนะคะ เขายังมีการพัฒนายกระดับให้สวนตรงนี้ละค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวกันด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
รบชำนาญพล รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 29 จังหวัดสกลนคร เจ้าของสวนชนยา ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโคกสว่าง ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เป็นผู้ที่มีความสนใจในการทำเกษตร อีกทั้งยังเคยเป็นผู้รับผิดชอบ กำกับดูแล และอำนวยการ โครงการทหารพันธุ์ดี ของกรมทหารราบที่ 3 และโครงการทหารพันธุ์ดี ของมณฑลทหารบกที่ 29 ซึ่งโครงการดังกล่าวได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผัก ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ สามารถเก็บเมล็ดปลูกต่อได้ จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ของมูลนิธิชัยพัฒนา มาใช้ในการดำเนินงานของโครงการ และเมื่อพันเอกชนรบได้ดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วยจนเป็นรูปธรรมแล้ว จึงได้นำประสบการณ์ที่ได้รับมาทำในสวนของตนเอง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนโดยรอบ
ผมเป็นนายทหารที่มีความสนใจด้านการเกษตร แล้วก็รับผิดชอบโครงการฐานพันดีที่มณฑลทหารบกที่ 29 ซึ่งเป็นโครงการของกรมสมเด็จพระเทพที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ที่ ชาวบ้านปลูกนะครับอยากจะอนุรักษ์พันธุ์ผักไว้นะครับ พอผมไปทำที่นั่นพอประสบความสำเร็จผมก็ได้นำเมล็ดพันธุ์แล้วก็ความรู้ที่ได้รับเนี่ยมาทำในพื้นที่ของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะ เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนที่สำคัญคือให้เป็นตัวอย่างให้ชุมชนโดยรอบ นักเรียนนักศึกษาโดยรอบ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็ชาวบ้านโดยบ้านโคกสว่าง ที่อยู่ใกล้ๆก็เข้ามาศึกษานะแล้วก็นำความรู้นะไปทำที่บ้านตัวเองแล้วขยายต่อๆไปครับ
ที่สวนชนยา สวนสารพัดนึกแห่งนี้ เจ้าของสวนยังได้เปิดสอนการปลูกผักหวานป่า ทำเกษตรแบบผสมผสาน ทำปุ๋ยหมัก และยังเอาใจสายมูที่ชื่นชอบไม้มงคล อย่างต้นทองนพเก้า ต้นเบาบับ รวมทั้งไม้มงคลอีกหลายชนิด พร้อมยังได้เปิดสวนชนยา สวนสารพัดนึกบนพื้นที่4 ไร่ ท้ายหมู่บ้าน ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแก่ผู้สนใจ เข้ามาเลือกซื้อผักปลอดสารพิษเก็บผักหวาน ชิมน้ำอะโวคาโด ผ่อนคลายที่ร้านกาแฟด้วย
ตรงนี้ก็จะทำเป็นสวนให้กับทุกท่านที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้มีกิจกรรมเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหมัก การปลูกพืชผักสวนครัว พืชผักพระราชทานไม้ผลต่างๆ เงาะลำไยลิ้นจี่ แล้วก็ที่สำคัญคือผักหวานป่ายอดเหลืองนะซึ่งเป็น ไม้ซึ่งเป็นพืชที่ทางภาคตะวันเฉียงเหนือเนี่ยนิยมรับประทานมาก เนื่องจากว่า ถ้าพอถึงฤดูเนี่ยเราก็ต้องขึ้นไปเก็บบนภูเขานะครับเป็นการหนึ่งก็คือทำลายทรัพยากรด้วยทำลายป่าด้วย แล้วก็เราก็จะสามารถปลูกในพื้นที่ของตัวเอง เวลาถึงฤดูกาลเราก็สามารถเก็บได้ที่สวนตัวเองได้ซึ่ง
นักท่องเที่ยวที่จากเดิมเคยมาซื้อผักหวานผักปลอดสารพิษจากสวนชนยาแห่งนี้ ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ชอบมากที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เหมือนได้อยู่บ้านของตนเอง ได้เก็บผักสดๆจากแปลง มาในช่วงเย็นๆ อากาศไม่ร้อน เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการพักผ่อน และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร
เป็นมุมพักผ่อนที่ดีนะคะธรรมชาติที่กับธรรมชาติที่เป็น ไม่มีมลพิษเนาะ อินทรีย์ใช่ไหมคะอินทรีย์ทั้งสวนผักก็ ทำให้เราทานแบบปลอดภัยนะคะแล้วก็เก็บนี่ไปเก็บนี่มีความสุขมากนะคะเพราะว่าเป็นการเก็บผักแบบสดๆแล้วก็ไม่มีสารพิษนะคะ
ไม่เคยเลยค่ะอันนี้ครั้งแรกได้ยินประชาสัมพันธ์ทาง Facebook ค่ะแล้วก็ สนใจก็เลยมาค่ะก็ตอนนี้ก็ เกี่ยวกับผักอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะน่าสนใจแล้วก็ มีเครื่องดื่มด้วยอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
สวนชนยาสวนสารพัดนึก ผลผลิตจากโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ 29 แหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรผสมผสาน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ พร้อมรองรับการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้สนใจ เพื่อให้ได้รับความสุขและความเพลิดเพลิน อภิชาชาชัยถ่ายภาพ ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน